车กับ 车削มันต่างกันยังไงอ่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่แล้วมัน 车กับ 车削ต่างกันยังไงล่ะก็ความต่างของมันนะครับ 车เนี่ยมันจะมีหลายความหมายมากแต่ถ้าในงาน Machining งาน Machining ก็พวกงานกลึงงานกัดงานเจาะตาบอะไรพวกนี้นะครับจะแปลว่าการกลึง 车ในความหมายกระบวนการ Machining ทั้งหลายเนี่ยจะแปลว่าการกลึงส่วนคำว่า 车削เป็นคำเฉพาะด้านเทคนิคนะครับก็คือเป็นคำเต็มๆของคำว่า 车นั่นเองหมายถึงกระบวนการกลึงคำนี้เนี่ยมักจะใช้ในเอกสารพวก เอส โอ พี ดับเบิลยู ไอ หรือเอกสารในการผลิตและสามารถใช้ในบริบทพูดได้นะครับคือทั้งสองตัวเนี่ยมันใช้ในบริบทพูดได้หมดเลยแต่ 车削เนี่ยเราจะเจอในงานเอกสารนะครับสรุปให้มันฟังง่ายๆก็คือทั้งสองตัวแปลว่าการกลึงต่อมาเรามาดูตัวอย่างประโยคของคำว่า 车กันนะครับตัวอย่างประโยคภาษาจีน师傅正在车一个不锈钢的轴，精度要求很高。师傅正在车一个不锈钢的轴，精度要求很高แปลไทยนะครับช่างกำลังกลึงเพลาสแตนเลสหนึ่งอันอยู่โดยมีข้อกำหนดด้านความแม่นยำเนี่ยสูงมากเราจะมาอธิบายคำศัพท์จากตัวอย่างประโยคนะครับ师傅โดยทั่วไปเนี่ยแปลว่าอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญหรือช่างฝีมือใช้เรียกคนที่มีประสบการณ์เฉพาะนะครับเช่นคนขับรถก็เรียกอย่างนั้นนะครับก็เรียกว่า师傅ได้ช่างซ่อมก็เรียกว่า师傅ได้หรือคนที่มีฝีมือในสายอาชีพใดอาชีพหนึ่งนะครับส่วนในโรงงานเนี่ยเราก็จะเจอคำว่า师傅บ่อยๆนะครับคนจีนเนี่ยจะเรียกช่างหรือช่างฝีมือช่างเทคนิคเนี่ยว่า师傅คำต่อมาคำว่าเจิ้งจ่ายเจิ้งจ่ายแปลว่ากำลังนะครับกำลังทำกำลังจุดๆๆเจิ้งจ่าย车ก็กำลังกลึงคำพื้นฐานเลยต่อมาคำว่า车อย่างที่บอกครับ车แปลว่ากลึงอ่าหลายคนที่ไม่ได้ทำสายโรงงานมาจะงงว่ากลึงมันแปลว่าอะไรนะครับกลึงมันคือกระบวนการตัดเฉือนวัสดุนะครับด้วยเครื่องกลึงหรือเครื่องพวก machining นะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะใช้เครื่องกลึงเป็นเครื่องจักรหลักนะครับลักษณะการกลึงคือทำให้แบบว่าชิ้นงานมันหมุนอยู่กับที่นะครับแล้วก็มันจะมีตัวมีดกลึงนะครับมันจะตัดกินผิวของไอตัววัสดุเข้าไปทีละน้อยทีละน้อยให้ได้ตามขนาดรูปร่างหรือผิวของชิ้นงานให้ตรงตาม drawing นะครับตามขนาดที่ต้องการต่อมาอีเกอร์อีเกอร์แปลว่าหนึ่งอันหรือหนึ่งชิ้นก็ปูซิ่วกังปูซิ่วกังแปลว่าสแตนเลส的อันนี้คงไม่ต้องสอนกันแล้ว的แปลว่าของนะครับหรือเป็นคำขยายคำนามนะครับแปลว่าทำมาจากอย่างเช่นปูซิ่วกัง的轴ก็คือตัวเพลาที่ทำมาจากสแตนเลสถ้าแปลเป็นของมันก็จะฟังดูแปลกๆใช่ไหมล่ะครับ的เนี่ยมันก็แปลว่าของด้วยแล้วก็แปลว่าเหมือนว่าทำมาจากอะไรเช่นปูซิ่วกัง的轴ก็คือไอ้เพลาที่เป็นสแตนเลสนะครับมันเป็นตัวขยายตัวคำนามอีกทีหนึ่งคำว่า轴นะครับ轴แปลว่าเพลานะครับ轴แปลว่าเพลา 精度精度แปลว่าความแม่นยำ 精度แปลว่าความแม่นยำ要求要求คำนี้เจอบ่อยนะครับในโรงงานในการทำงานด้วยในสายออฟฟิศก็เจอบ่อยในสายโรงงานก็เจอบ่อยนะครับ要求แปลว่าข้อกำหนดหรือว่าความต้องการ很很แปลว่ามากนะครับ很แปลว่ามากอย่างสูงมากก็很高很高แปลว่าสูงมากเกาแปลว่าสูงนะครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่าเดี๋ยวผมจะอ่านตัวจีนอีกรอบหนึ่งนะครับ师傅正在车一个不锈钢的轴精度要求很高ช่างกำลังกลึงเพลาสแตนเลสหนึ่งอันอยู่โดยมีข้อกำหนดด้านความแม่นยำที่สูงมากก็คือกลึงไอตัวเพลาสแตนเลสนี้เนี่ยซึ่งมันมีข้อกำหนดทาง drawing นะครับที่กำหนดมาเนี่ยว่าเออมันต้องให้แม่นยำเป๊ะๆเลยนะห้ามแบบว่าขาดนิดขาดหน่อยไม่ได้ต้องให้มันขนาดเท่าเป๊ะๆตามที่มันกำหนดมาต่อมาตัวอย่างประโยคอันต่อไป根据工艺要求这个零件需要先进行出车然后再进行精车根据工艺要求这个零件需要先进行出车然后再进行精车ตามข้อกำหนดของกระบวนการผลิตนะครับชิ้นส่วนนี้ต้องทำการกลึงหยาบก่อนจากนั้นจึงกลึงละเอียดต่อนะครับคำศัพท์ในประโยคนี้กันนะครับ根据根据แปลว่าตามหรืออ้างอิงตามกงอี้เนี่ย根据เนี่ยมันแปลว่าตามอ้างอิงตามอ่ะอย่างเช่นตามกฎก็根据规定ตามแผนก็根据计划เรามาเรียนศัพท์กงอี้นะครับกงอี้เนี่ยสายโรงงานจะรู้กันว่ามันแปลว่ากระบวนการผลิตเทคนิคการผลิตหรือกรรมวิธีผลิตอ่ะส่วนมากแปลก็แปลกระบวนการผลิตนะครับกงอี้เนี่ยหลายคนชอบแปลผิดนะครับโดยเฉพาะล่ามมือใหม่บางคนไม่รู้ชอบแปลว่างานฝีมืออย่างมันจะมีแผนกอ่ะแผนก พี อี อย่างเงี้ย Process Engineer อย่างเงี้ยอ่าบางคนคนจีนก็จะใช้คำว่ากงอี้กงเฉิงชื่อก็คือวิศวกรอ่าระบบกระบวนการอะไรพวกนี้นะครับบางคนไปแปลว่าวิศวกรงานฝีมือนะครับมันไม่ได้ใช่คือกงอี้เนี่ยแปลว่างานฝีมือจริงแต่ว่าในโรงงานเนี่ยกงอี้มันแปลว่ากระบวนการผลิตเทคนิคการผลิตกรรมวิธีผลิตเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับในบริบทเราต้องดูด้วยต่อมาเย้าฉิวอย่างเมื่อกี้ที่ได้บอกไปนะครับตัวอย่างประโยคที่แล้วเย้าฉิวแปลว่าข้อกำหนดความต้องการหรือเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับเย้าฉิวกงอี้เย้าฉิวแปลว่าข้อกำหนดของกระบวนการผลิตกงอี้เย้าฉิวข้อกำหนดของกระบวนการผลิต这个这个这个อ่ะ这个หรือบางคนเรียก这个ก็ได้这个这个อันนี้หลิงเจี้ยนหลิงเจี้ยนแปลว่าชิ้นส่วนอะไหล่นะครับหรือถ้าเราทำงานในโรงงานพวกวิศวกรหรือคนที่ทำงานในโรงงานมานานเขาจะเรียกคำว่า part จะเรียกคำนี้ว่า part นะครับ part ไม่ค่อยเรียกชิ้นส่วนหรืออะไหล่บางคนเรียก part ไปเลยทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลยครับ需要แปลว่าจำเป็นหรือต้องการ 需要แปลว่าจำเป็นจำเป็นต้องหรือต้องการนะครับเซียนแปลว่าก่อนก่อนจุดๆดำเนินการก่อนเซียนจิ้นสิงจิ้นสิงแปลว่าดำเนินการจิ้นสิงแปลว่าดำเนินการก็ตัวอย่างของคำว่าจิ้นสิงนะครับเช่นดำเนินการแปรรูปหรือทำการแปรรูปเนี่ยภาษาจีนก็จิ้นสิงจากงจิ้นสิงจากงจากงแปลว่าแปรรูปจิ้นสิงเจียนฉาจิ้นสิงเจียนฉาแปลว่าทำการตรวจสอบหรือดำเนินการตรวจสอบต่อมาคำว่าชูชูแปลว่าหยาบชูเชอแปลว่ากลึงแบบหยาบหยาบกลึงหยาบหลายคนสงสัยกลึงหยาบคืออะไรล่ะกลึงหยาบนะครับคือกระบวนการตัดเฉือนเบื้องต้นที่ใช้เครื่องกลึงเนี่ยเพื่อเอาวัสดุส่วนเกินออกจากชิ้นส่วนอย่างรวดเร็วนะครับทำแบบคร่าวๆเพื่อให้ได้รูปร่างแบบคร่าวๆมาเอาไปทำในกระบวนการต่อไปต่อนะครับต่อมาหลานโฮหลานโฮแปลว่าหลังจากนั้นหรือจ้ายจ้ายแปลว่าอีกครั้งหรือค่อยนะครับจิ้นสิงอย่างที่บอกนะครับจิ้นสิงแปลว่าดำเนินการจิงเชอจิงเชอแปลว่ากลึงละเอียดนะครับกลึงละเอียดคืออะไรก็คือกระบวนการตัดเฉือนขั้นสุดท้ายนะครับของกระบวนการกลึงเลยก็คือหลังจากที่กลึงหยาบมาใช่ไหมเราก็เอามากลึงละเอียดให้มันได้ขนาดที่แม่นยำอยู่ใน tolerance หรือพิกัดความเผื่อเนี่ยที่ drawing มันต้องการหรือที่ทางลูกค้าต้องการนะครับทำให้พื้นผิวเนี่ยมันเรียบและมันได้ตามมาตรมาตรฐานที่กำหนดนะครับตัวอย่างประโยคก็เมื่อกี้ที่อธิบายไปแล้วเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังอีกรอบนะครับ根据工艺要求这个零件需要先进行出车，然后再进行精车。根据工艺要求，这个零件需要先进行出车，然后再进行精车。ตามข้อกำหนดของกระบวนการผลิตชิ้นส่วนนี้ต้องทำการกลึงหยาบก่อน จากนั้นจึงกลึงละเอียดนะครับทำการหรือคำว่าดำเนินการก็ได้ แล้วแต่คนจะแปลเลยอ่ะแล้วก็ตัวอย่างประโยคอันต่อไปนะครับคำว่า车削เมื่อกี้คำว่าตัวอย่างประโยคที่เกี่ยวกับคำว่า 车ไปแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็ตัวอย่างประโยคคำว่า车削车削ก็แปลว่ากลึงนะครับอย่างที่เมื่อกี้อธิบายไปอ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันหวัง师傅这个毛坯件就交给您车削了，图纸要求的光洁度一定要保证。王师傅这个毛坯件就交给您车削了，图纸要求的光洁度一定要保证。ช่างหวังครับชิ้นงานกึ่งดิบนี้ฝากให้คุณกลึงนะครับความเรียบของผิวตามที่ระบุใน drawing ต้องให้ได้แบบเป๊ะแน่นอนนะครับหวัง师傅เมื่อกี้เรารู้แล้ว师傅ก็คือใช้คำเรียกเรียกแบบว่าช่างหรือพวกช่างที่มีฝีมือหรือพวกอาชีพที่แบบว่าในสายงานที่แบบว่ามีประสบการณ์ในสายอาชีพนั้นนะครับแล้วหวัง师傅คืออะไรหวังก็คือนามสกุลหวังใช่ไหมครับไม่ใช่อาหวังนะหวังก็คือนามสกุลหวังอย่างเราเจอช่างซิ่งจางนะครับก็คือแซ่จางเนี่ยเขาจะเรียกว่าจาง师傅อ่าอย่างในตัวอย่างประโยคนี้ก็คือหวัง师傅ใช่ไหมครับนามสกุลตามด้วย师傅ก็จะแปลว่าช่างจุดๆนะครับคือที่จีนเนี่ยเขานิยมเรียกแบบนี้มากนะก็มีช่างก็จะเรียกนามสกุลของช่างแล้วก็ตามด้วย师傅นะครับแต่ถ้าคนไทยเราไม่เรียกแบบนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาคำแบบนี้มาเรียกคนไทยนะครับเหมาเพหลายคนจะเคยได้ยินนะครับหรือบางคนอาจจะไม่เคยได้ยิน แต่คำนี้เจอบ่อยแน่นอนครับ เหมาเพแปลว่าชิ้นงานกึ่งดิบ ชิ้นงานกึ่งดิบคืออะไรก็คือวัสดุที่มันเป็นว่าวัตถุดิบแบบหยาบๆที่แบบว่ามันเพิ่งขึ้นรูปเสร็จอะครับยังไม่มีการตกแต่งหรือเก็บรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นเลย อย่างเช่นมันหล่อขึ้นรูปมาแล้วมันก็เอามาใช้ต่อในกระบวนการถัดไปนะครับ เหมาเพกับ